อันนี้แม่ใหญ่เอาให้ มา มา มา
โอ้ย ปอกให้พร้อมมึงน่ะ
บีให้พร้อม อ่ะ มัม มัม มัม
โอ้ย ยกขึ้น ยกขึ้นบ่ได้
ขามันสั่นบ่ หรือว่ามันเป็นจั่งใด คือให้กินหลายแท้ อ่ะ อ่ะ บักหล่า อ่ะ งำ อุ้ย มันสิเหี่ย เอาดีๆ มันสิเหี่ย มันสิถืกขี้ดินเด้
ไม่เหี่ย ไม่ถืกนะ อันนี้มันกินได้เผ็ด
อุ้ย มันคือนิ่มแท้ เป็นตาแซ่บแท้ดอด อย่าฟ้าวให้บักหล่ากินเบิดเด้อ
เอา กินแต่แม่ หวานอยู่เด้ แซ่บอยู่
เฮ้ย น้ำยาเหยย อย่าจี้น้ำยาเหยย พอแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อ่ะ นี่ เอา เจ้าของเฮ็ดถืกขี้ดินคือบ่กิน หืม
แตงโมที่ปาดแล้วก็มี
อยู่ไหน
ดี้ หมดแล้วเหรอ ทำไมนายกินคำใหญ่จังเลยครับ มันเหี่ยใส่ขี้ดินมาแต่อ้าย
พออยู่บ่ เงินมาอีกแม่เงิน พออยู่ 50 บาท
แม่ไปแล้วเฮ้ย ดี้ แม่ไปแล้วพุ้น ข้าจะกินมันแก้วอยู่นี่บ่ แม่ไปแล้ว พุ้น เห็นแต่ดากอยู่ เห็นแต่ดาก บ่ไปบ่ ว้าย บ่าวดอด ดี้
คืออิ่มมาช่วยเขามาอ้าวแม่บ่แพ้ เขาไป โอ้ย หนึ่งเขาเต็มหัว